สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรโพ้งJUKIมือสองนะครับ อ่าเป็นรุ่น MO หกเจ็ดหนึ่งสี่ S นะครับอ่าตัวนี้ทางร้านใส่เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับ มอเตอร์ประหยัดไฟมีกล่อง ควบคุมอยู่ด้านล่างนี่ครับ กล่องควบคุมก็คือมันจะปรับแค่ได้ความเร็วสูงสุดได้ สี่พันห้าร้อย รอบ แล้วก็จากชุดนี้ เราเปลี่ยน เสา มันเป็นเสาใหม่ หน้าโต๊ะใหม่ ใส่ขา ทีอย่างสวยเลยนะครับผมดูนะครับ รางทิ้งเศษผ้าก็ใหม่ ครับผม เรามาฟังเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นJUKIนะครับผม เปิดปุ๊บ แล้วก็เหยียบได้เลยเห็นไหมครับ เสียงนิ่มครับผม นี่ครับ ดูฝีเข็ม นี่ครับ อ๋อ ตะเข็บหนาตะเข็บบางครับผม นี่ครับ วิ่งหนาวิ่งบางได้ปกติ แล้วก็ทำเป็นริมผ้าเช็ดหน้าสามเส้น ทำแล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้สามารถทำได้หมดเลยครับ JUKIรุ่นนี้ สภาพก็สวยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลองที่ร้านไพวันได้เลยนะครับ สินค้ามีให้ลอง สินค้ามีให้ลองลูกค้าถ้าสนใจก็เข้ามา ที่ร้านไพวันเลยครับผม